ครับคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ ตรวจเช็คว่ากระดาษติดตรงไหนนะครับ แล้วก็เอากระดาษออกนะครับผมของเครื่อง Kyocera รุ่น เอ็ม สองศูนย์สี่ศูนย์ ดี เอ็น เนี่ยนะครับผมครับ สองศูนย์สี่ศูนย์ ดี เอ็น เนี่ยนะครับ ว่ากระดาษติดแล้วเราจะออกยังไงนะครับ ติดตรงไหนนะครับถ้ากระดาษติดเบื้องต้นนะครับ ถ้าถ้ากระดาษติดปุ๊บแล้วก็เบื้องต้นเราก็เปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับ กดปุ่มตัวนี้ปุ๊บ ฝาก็จะเปิดออกมานะครับผม ฝาเปิดมาครับ เราเห็นตัวนี้ไหมครับ ปุ่ม A A ตัวนี้นะครับ กดลงไปครับ อ่าก็จะเด้งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้ออกมาตรงๆจับเต็มมือนะครับ ดึงออกมาตรงๆได้เลยนะครับ นะครับ ชุดนี้เป็นชุดหมึกกับชุดแท้ง ดี วี นะครับ อ่าทั้งชุดเลยครับ เอาออกไปวางไว้ที่ ที่ดีๆนะครับ อย่าให้ไปวางตรงที่เศษแม็กหรือเศษลวดอะไรที่ เพราะว่าแกนตัวนี้จะเป็นแกนแม่เหล็กนะครับ แกนแม่เหล็กถ้าเราไปวางไว้ที่เศษแม็กหรืออะไรนี่ลวดตรงนี้เรา มันก็จะมาดูดติดตรงนี้ แล้วเราไม่รู้ตอนที่เราใส่กลับเข้าไป มันจะไป โดนลูกตั้มเป็นรอยนะครับ เอาไปวางไว้ที่ดูพื้นที่ให้ดีนะครับ อย่าให้มันไปโดน กิฟแม็กอะไรนะครับ อ่าครับผม เสร็จแล้วเราก็จะเห็นกระดาษครับ ถ้ามันติดขึ้นมานะครับ ถ้ามันติดเราก็เช็คดูครับ ในตัวนี้เป็นสีฟ้าๆตัวนี้แผ่น C ตัวนี้เราก็เปิดขึ้นมาได้ อ่า เปิดนะครับ เปิดดูว่ากระดาษติดคาตรงนี้ไหมนะครับ ถ้ามันคาตรงนี้ปุ๊บ มันไม่โผล่เนาะ มันมีติดเดียวมันไม่เยอะ ถ้าเกิดมันขึ้นเยอะเราก็สามารถดึงจับสองมือค่อยๆดึงออกมา อย่าให้มันขาดนะครับ ถ้าขาดติดข้างในปุ๊บแผ่นต่อไปมันก็จะมาติดอีกนะครับ ก็ค่อยดึงสองมือออกมานะครับ หรือว่าถ้ามันโผล่มาปุ๊บมันหัวไม่โผล่เนาะ มันจะติดอยู่นิดเดียวเนี่ยเราก็ไปเปิดดูข้างล่างนี้ได้ ถาดกระดาษนะครับ นะครับ ถาดกระดาษนี่เราก็ดึงออกมานะครับ ถาดจะขึ้นมานี้อาจจะโอ้เดี๋ยวนี้เราก็ดึงถอยถาดกระดาษเราเอาออกได้เลยนะครับ กระดาษเราออกได้เลยนะถาดกระดาษเราออกได้เลยนะครับ กระดาษที่เราออกได้เลยเสร็จปุ๊บ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันโผล่ขึ้นมาเราก็ดึงออกมาได้นะครับ สามารถดึงออกมาข้างล่างจับสองมือครับ ดึงออกมาได้นะครับ ดึงกระดาษออกมาได้เลยนะครับ ถ้ามันโผล่ ข้างบนนิดเดียวนะอยู่ข้างล่างมีเยอะกว่า เสร็จแล้วเราก็เอาถาดกระดาษใส่เข้าไปเหมือนเดิม นะครับ นะครับอันนี้เสร็จปุ๊บ แล้วมันจะมีข้างในเห็นไหมครับสีฟ้าฟ้า ปุ่มสีฟ้าฟ้ามีสองอันนี้ตัว B นี่ตัว B นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดดัมนะครับ ชุดดัมบางครั้งกระดาษจะเข้าไปติดอยู่ใต้ชุดดัมนะครับ เห็นกระดาษอยู่ในแล้วก็ ตัว B เนี่ยปุ่ม B สองปุ่มนี้นะครับ เราก็ใช้สองมือนะครับสองมือเลยสองมือ จับ B สองอันนะครับ ดึงมาตรงๆนะครับ เห็นไหมครับ ดึงมาตรงๆเลยนะฮะตัว B ตัวเนี้ยนะครับ ตัว B นี่สองตัวเราดึงมาตรงๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไป วางไว้ที่ เรียบร้อยนะครับอย่าไปวางตรงโดนแม็กโดนน้ำนะครับตัวนี้เป็นชุดดัมนะลูกดัมอยู่ตรงนี้นะครับ ลูกดัมนะครับบางครั้งกระดาษก็จะเข้ามาติดอยู่ใต้ลูกดัมนี้ก็มีนะครับแล้วก็เอาดึงออกได้ดึงออกมาทางนี้นะครับ นี่เป็นชุดดัมเราไปวางไว้อย่าให้ไปโดนน้ำโดนน้ำมันโดนอะไรนะครับโดนปุ๊บดัมจะเป็นรอยเลยนะครับชุดนี้นะเรียกว่าชุดดัมทั้งชุด เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ดูข้างในนะครับ ดูข้างในว่ามีอะไรอยู่ข้างในไหม นะครับดูข้างในเนี่ยอยู่ใต้มันเลยครับ อยู่ในเครื่องนี่ถ้ามีกระดาษออกมาแล้วก็ เอาออกได้นะครับดูในเครื่องมี ก็ออกมานะครับเสร็จแล้วเราก็ไปดูข้างหลังก็ได้นะครับข้างหลัง ข้างหลังเครื่องก็สามารถเปิดดูได้อีกนะครับ นี่ครับถ้าเกิดมันโผล่มาทางนี้ข้างหลังเครื่องเราก็เปิดออกมา นี่ครับเปิดตรงนี้ได้นะครับ เห็นปุ่ม D ตัวนี้นะครับชุดความร้อนบางครั้งกระดาษมันก็จะโผล่มานี้เราก็สามารถเปิด ถ้ามันโผล่มาแล้วเราก็สามารถดึงสองมือนะครับดึงขึ้นมาออกมาได้ ค่อยดึงอย่าให้มันขาดนะครับ อันนี้ชุดความร้อนนะครับ เสร็จแล้วก็ปิด อ่าครับตัวนี้ก็เรียบร้อยละนะครับ เสร็จแล้วคราวนี้วิธีการใส่นะครับผมก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับใส่เข้าไปตรงๆนะครับ ใส่เข้าไปตรงๆเลยนะครับชุดนี้